สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกาปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 ภาพรวมระยะยาวกันในวันหยุดนะคะ เซ็นเทลค่ะ 32 บาท 25 สตางค์ ราคาก็ค่อยๆขยับปรับขึ้นมาแล้ว หลังจากในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยลงมาแตะถึง 19 บาท 40 เนี่ย หุ้นใหญ่หลายๆตัวเลยทำให้เราเห็นว่าเขาวิ่งขึ้นมาได้ เขาก็ลงมาได้เช่นเดียวกัน และเขาก็ขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้จบรอบลงมาแล้ว หุ้นใหญ่มีรอบนะคะ เราย้ำบ่อยมากค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาแตะแนวต้านทรงนี้แล้วค่ะ ถ้าไปต่อ next station แนวต้านถัดมาก็คือ 38 บาททรงนี้ เพื่อยกไฮขึ้นมาแตะโซนประมาณ 44-45 บาท แล้วไปต่อมาปิดจ็อบทรงนี้อีกครั้งหนึ่ง 58-60 บาทค่ะสำหรับเซนเทล แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวอาจจะย่อลงมาพักเหนื่อยโซนประมาณนี้ก่อน 25-26 บาททรงนี้นะคะ อย่าให้หลุดถ้าหลุดคือที่เดิมทรงนี้ค่ะ 19-20 บาทนะคะสำหรับเซนเทลเนาะมาต่อกันที่คอมเซเว่นค่ะ 25 บาทตัวนี้ก็ขยับปรับขึ้นมาเหมือนกัน หลังจากที่ลงมาตั้งต้นใหม่รอบที่ 2 ในช่วงเดือนมิถุนาปี 25 นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นรอบแรกเนี่ย หลังจากที่เขาพีคสุดๆ แล้วเขาโดนเทลงมาตั้งต้นใหม่เหมือนกัน กลางปี 2024 ปีที่แล้วมิถุนาเหมือนกันค่ะ วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านที่ 28 บาท 2 เดือนให้โอกาสไปต่อไม่ไหวแล้ว ก็เลยลงมาตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งครบรอบ 1 ปี ตอนนี้ค่อยๆเกาะตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสังเกตพฤติกรรมราคาตัวนี้ดูค่ะ ถ้าไปต่อผ่านด่านนี้ขึ้นมาได้นี่แหละค่ะ next station 33 บาท แล้วก็ best case ในระยะสั้นให้ 36 37 บาททรงนี้ก่อน แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว อดีตบอกเราได้ดีเสมอเหมือนกัน อาจจะลงมาพักเหนื่อยทรงนี้ก่อน 20-22 บาท แล้วก็ตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน 16 บาทต้นๆนะคะสำหรับคอมเซเว่นแล้วก็ส่วน CPO ค่ะ 46 บาท ตัวนี้ก็เหมือนจะไปต่อให้ได้แต่ยังไปไม่ได้ค่ะ 4-5 เดือนแล้วที่พยายามจะยกไฮให้ผ่านด่าน 48-50 บาท ขึ้นมาแตะทรงนี้ 55 บาทแล้วไปต่อ แต่ไปไม่ได้ค่ะ เข้าแก๊ปเรารอบนี้ลงมาได้เลยนะคะ 38-40 บาท worst case ยังรออยู่ค่ะ ต้นรอบนี่เรารอลุ้นอยู่แต่ว่าเดือนตุลาเนี่ยเขายังไม่ได้หลุดนะ ถึงแม้ว่าจะโดนเทลงมาก็ตาม ยังอยู่ในกรอบ 45-46 บาทอยู่ ถ้าหลุดมาเมื่อไหร่นี่แหละค่ะ เข้าแก๊ปเรานะคะสำหรับ CPO แล้วก็ CPF ค่ะ 21 บาท 10 สตางค์เหมือนจะไปต่อให้ได้ แต่ยังไปไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ก็รอลุ้นอยู่จะหลุด 21 บาท ลงมาแตะแนวรับ 20 บาทสำคัญแนวรับทรงนี้ไหม ถ้าลงมาแล้วไปต่อที่เดิมทรงนี้แนวต้านด่านสำคัญ 25-26 บาท เพื่อยกไฮมาท้ายรอบ 33-34 บาท แต่ถ้าหลุด 20 บาททรงนี้ลงมา นี่แหละค่ะ ตั้งต้นใหม่เหมือนเดิม 17 บาททรงนี้นะคะสำหรับ CPF รอลุ้นงบเหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเดลต้าโดนเทไปนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ถือว่าวิ่งขึ้นมาทะลุแนวต้าน 200 บาทเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แตะโซน 220 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่แนวต้าน base case ที่เราให้กันเอาไว้อดีตค่ะ เขาเคยชูแขนแหลมๆมาแตะทรงนี้ แล้วไม่ย่อนะ ดีดพุ่งขึ้นมาถึงทรงนี้เลย จากราคา 200 ต้นๆ วิ่งทำ high สูงสุดคือ 800 กว่าบาทนะเนี่ยทรงเนี้ยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่นะเนี่ยแท่งคล้ายๆกันเลยนะแท่งเดือนเนี่ยรอลุ้นค่ะสำหรับเดลต้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว อะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน อาจจะลงมาพักเหนื่อย 170 บาท แล้วก็ 140 บาททรงนี้ด่านสำคัญ จะหลุดมาแตะแนวรับที่ 118 120 บาทหรือเปล่านะคะสำหรับเดลต้าเนาะวิ่งแรงนะคะตอนลงก็ลงแรงค่ะ ส่วน EGCO ค่ะ 123 บาทตัวนี้ก็ยังถือเป็นหุ้นต้นรอบพื้นฐานดีของเราอยู่นะ เดือนตุลาเนี่ยชูแขนมาแล้ว 143 บาท แต่ยังไปไม่ได้ค่ะ ทีนี้ถ้าพฤศจิกากับธันวายก high ขึ้นไปได้เนี่ย next station แนวต้านถัดมาก็คืออยู่ทรงนี้ค่ะ 150 160 บาท ที่เคยเป็นแนวรับเดิมแนวรับสำคัญมากๆ ทรงนี้ไปต่อมีโอกาสวิ่งสวยแบบนี้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวเป็นทรงนี้นะคะ อดีตก็บอกเราได้ดีเสมอ ลงมาพักเหนื่อยก่อน 100 ต้นๆ 80 บาท worst case ของเรา แล้วก็แกปถ้าหลุด 80 บาทก็คือนี่แหละค่ะ 50 บาททรงนี้ในปี 2008 นะคะสำหรับ EGCO เนาะ แล้วก็ GPSC ค่ะ 41 บาท 50 ยังให้โอกาสเราอยู่นะ 3 เดือนเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ยังยกไฮไปไม่ได้ แต่ยังไม่ได้ลงมานะทุกคน ยังไม่ได้หลุดแนวรับที่ 35 บาททรงนี้ลงมานะ แต่ถ้าหลุดมาเนี่ยก็คือตั้งต้นใหม่เหมือนกัน 20 บาทต้นๆ แต่ถ้าไปต่อ next station นี่ละค่ะ อย่าเพิ่งชะล่าใจไป เพราะว่ารอบนี้ยังยกไฮมาไม่ถึงด่านนี้นะคะ 48-50 บาทค่ะสำหรับ GPSC ถ้าไปต่อปิดจ็อบในระยะสั้นของเรา 56 บาททรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนกราฟค่ะ ลงมาได้เลยเมื่อวานนี้ 44 บาท 25 สตางค์ไปต่อไม่ไหวก็หลุดลงมาให้เราสักหน่อยนี่ 2 เดือนแล้วที่ทำโลอยู่ทรงนี้ โซนใกล้เคียง 40 บาทต้นๆ 42 บาทนะคะ หลุดมาได้เลยนะคะ 40 แล้วก็ 37-38 บาท เพราะว่าตั้งแต่ที่เขาวิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านที่ 47-48 บาท แล้วพยายามจะไปต่อเนี่ยไปไม่ได้นะ กันยาไม่ทำไฮแล้วก็ตุลาก็ยกไฮไปไม่ได้ค่ะ ทีนี้รอลุ้นทำนิวโลนะคะ <laughs> สำหรับกราฟลงมาได้เลยค่ะฮาน่าค่ะ ก็ยังไปต่อไม่ได้เหมือนกัน ยังไม่ผ่านด่านแนวต้าน 25 บาททรงนี้ขึ้นไปได้นะ 3 เดือนเหมือนกันตัวนี้แหลมๆค่ะ อดีตที่เคยเป็นแนวรับเดิม ถ้าผ่านไปได้จะขึ้นมาแตะแนวต้านทรงนี้ 34-35 บาทที่เคยเป็นแนวรับเดิมนะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสวิ่งสวยท้ายรอบเราให้ที่ 65 บาททรงนี้ก่อนละกันนะสำหรับฮาน่าโฮมโปรค่ะ6บาท55 สตางค์ตัวนี้ก็ยังปริ่มๆนะ ต้นรอบค่ะนี่อาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้เนี่ย ย่ำอยู่กับที่ทรงนี้นะคะ sideway ก่อนแล้วค่อยดีดตัวพุ่งขึ้นไปแต่ถ้าไปต่อไม่ไหว ย่อที่เดิมเหมือนเดิม5บาท80ถึง6บาทต้นๆนะคะ ตอนนี้ก็ลงมานิดหน่อยแล้วเหมือนกัน IRPC ค่ะ ตัวนี้พยายามจะวิ่งให้ผ่านด่าน 1 บาทขึ้นมาให้ได้ เดือนกันยาเนี่ยวิ่งมาแตะถึง1บาท34นะ และถ้าไปต่อก็ที่เดิมค่ะ ทรงนี้1บาท80 แล้วก็ด่านสำคัญ 2 บาทต้นๆ โซนนี้ด่านหินนะคะสำหรับ IRPC ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาทีละนิดค่ะ ก่อนหน้านั้นลงมาแบบลึกมากอะหลุดทุกวิกฤตจริงๆสำหรับตัวนี้ 70 สตางค์นะคะมาต่อกันที่หุ้นแบงก์ใหญ่อีกตัวค่ะ KBank 186บาท50 ราคาก็ดีดพุ่งขึ้นมาแล้ว เดือนตุลาคมหลังจากชะลอทรงนี้มานาน เนี่ยเวลาหุ้นใหญ่แบบจะวิ่งอ่ะเขาไว้ลายนานเหมือนกันนะ ตั้งแต่ในช่วงปี 2023 เนี่ยเขาก็แบบชะลอ 130 บาทต้นๆเนี่ยมาจนถึงปี 2024 เป็นปีเลยนะคะ ก่อนที่จะวิ่งขนาดนี้ แล้วก็มาชะลออีกในช่วงต้นปี 2025 เนี่ย 4-5 เดือนเนี่ยชะลออยู่ทรงเนี้ยแล้วค่อยดีดพุ่งขึ้นมาเดือนตุลาค่ะทุกคน Next Station ผ่านไปได้ก็คือ 200 ต้นๆ ทรงนี้เขาผ่านด่านแนวต้าน 170 ทรงนี้ขึ้นมาแตะที่ 180 บาทในระยะสั้นของเราแล้วนะ Next Station ก็คือ 200 ต้นๆ ท้ายรอบปิดจ็อบ 230 240 บาททรงนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับ KBank ในรอบนี้นะคะ แล้วก็ KCE ค่ะยังอยู่ที่เดิม 25 บาท 50 สตางค์ยังไปไม่ได้นะคะทรงคล้ายๆกันเลยค่ะกับฮาน่าแต่เดลต้านี่พุ่งมาแล้วนะ ตัวนี้ก็ค่อยๆขยับปรับนิดหน่อยค่ะ ถ้าผ่านไปได้ก็คือจะมาเจอแนวต้านทรงนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม 36-37 บาท Best Case ในระยะสั้น 58-60 บาทต้นๆสำหรับ KCE จะยกไฮไปไหวไหม ถ้าไม่ไหวอดีตก็บอกเหมือนเดิมค่ะ ลงมาพักเหนื่อยเนี่ยอาจจะเป็นทรงนี้เนี่ยก่อตัวขึ้นมาพยายามจะไปแล้วแต่ไปไม่ได้ มาก่อ volume อีกสักหน่อยแล้วค่อยดีดขึ้นมาแบบนี้นะคะพฤติกรรมราคาอดีตเขาบอกเราไว้ แล้วก็ KKP ค่ะ ตัวนี้หุ้นในกลุ่มแบงก์ก็ดีดตัวขึ้นมาแล้ว ใกล้จะมาปิด base case ท้ายรอบของเราแล้วนะ 70 บาทต้นๆ ทรงนี้นะคะ อดีตก็เคยวิ่งขึ้นมาแล้ว ไว้ลายนานเหมือนกันนะ แต่ตัวเนี้ยก่อนที่เขาจะลงเขาเตือนเรารอบนี้ แล้วเขาก็พุ่งต่อ และถ้ารอบนี้ไปไม่ไหว ก็คือนี่แหละค่ะ สายเก็งกำไร รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะคะ นี่จุดที่เราควรเข้าคือจุดนี้ค่ะ 42 44 45 บาท แล้วพุ่งขึ้นมาแตะทรงนี้กำไรส่วนต่างเยอะมากนะ เวลาหุ้นแบงก์วิ่งเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะคะ แต่ตอนลงเนี่ยลงนานแล้วก็ลงช้า และก็ย่ำอยู่กับที่นานมาก sideway นานมากนะคะ อย่าง KTB เนี่ยก็วิ่งขึ้นมาแล้วเหมือนกัน ขึ้นมาปิด job ให้เราแล้วนะ อดีตเขาเคยวิ่งขึ้นมา 27 บาท 75 สตางค์ท้ายรอบของเรา เดือนตุลาก็วิ่งมาปิด job ให้แล้ว next station ถ้าผ่านไปได้ก็คือ 30 บาททรงนี้นะคะ อาจจะย่อมาแตะทรง 24 บาทก่อน แล้วค่อยไปต่อ 24 25 บาททรงนี้ก่อน แล้วค่อยดีดตัวขึ้นไปนะคะมีเป็นทรงนี้ ก่อนที่เขาจะวิ่งสังเกตดูสิ เขามักจะย่อแล้วค่อยไปต่อ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว เขาก็มีโอกาสที่จะหลุดแนวรับสำคัญของเราก็คือ 20 บาทตรงนี้ อย่าให้หลุดเขาเตือนแล้วรอบนึง แต่เขาไปต่อได้ ถ้ารอบนี้เขาหลุดคือก็ไม่แน่เหมือนกัน เข้าแก๊ปเราลงมาได้เลยนะคะ KTC ค่ะ ลงมาแล้วไปต่อไม่ไหวนะคะ ลงมาได้เลย รออยู่ค่ะทุกคน นี่อาจจะเป็นทรงนี้เหมือนกัน พยายามจะมาแตะแนวต้าน 37-38 บาททรงนี้อดีตแนวรับเดิมของเราแนวรับสำคัญ ถ้าไปต่อปิดจ็อบ 52 บาท แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว นี่ทรงนี้พักเหนื่อยอยู่ หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือที่เดิมค่ะ 21 บาท แล้วก็ worst case ของเรายังรออยู่ 18-20 บาทต้นๆนะคะสำหรับ KTC แล้วก็ส่วน LH ค่ะ พยายามจะผ่านด่าน 4 บาทขึ้นมาให้ได้อีกแล้ว เดือนที่แล้วก็วิ่งมาเหมือนกัน เดือนนี้ยังไปไม่ได้นะคะ ถ้าไปต่อไม่ไหว ลงมาที่เดิมก่อน 3 บาท 20 แล้วก็ worst case ใกล้มาแล้วนะเนี่ยในช่วงวิกฤตปี 2008 2 บาท 60 สตางค์นะคะสำหรับ LH MK ค่ะ บวกขึ้นมาอีกแล้วเหมือนกัน 32 บาท 75 สตางค์วิ่งขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงกรกฎาสิงหากันยาแล้วก็ตุลาค่ะ ใกล้จะมาแตะแนวต้านด่านสำคัญแล้วนะ 40 บาทค่ะทุกคน ทรงนี้ต้องระวังให้ดี นี่อดีตก็บอกอยู่แล้ว ถ้าไปต่อวิ่งสวยปิดจ็อบทรงนี้ 50-60 บาททรงนี้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวหลุดทรงนี้ลงมาอาจจะรูดมาที่เดิม ทรงปัจจุบันนี้อยู่นะคะ อย่าให้หลุด ถ้าหลุดนี้ก็คือลงมาอีก 25 บาททรงนี้นะคะสำหรับ MK ค่ะ จะมีแรงไปต่อหรือเปล่า แล้วก็มิ้นค่ะ เหมือนจะหลุดนะ แต่ก็ยังมีแรงซื้อกลับมานิดหน่อย เดือนนี้ยังไม่หลุดทำนิวโลเท่ากับเดือนมิถุนา 21 บาท 70 เดือนตุลาเนี่ยลงมาแค่ 22 บาท 20 แล้วก็ยังไม่หลุดลงมานะคะ แต่ถ้าเดือนนี้พฤศจิกาเนี่ยเปิดตลาดมาวันจันทร์เนี่ยหลุดลงมาเมื่อไหร่ก็คือขยับมาแตะทรงนี้นะ 18 บาท แล้วก็ตั้งต้นใหม่เหมือนกัน 13-14 บาทนะคะสำหรับมิ้นรอลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ OR ค่ะ 14 บาท 70 สตางค์ยังไปต่อไม่ได้ แต่ก็ยังไม่หลุดนะนี่ 3 เดือนแล้วทุกคนสังเกตดูแท่งเดือนของ OR เนี่ยตั้งแต่สิงหากันยาตุลาเนี่ยเขาไม่ได้หลุดมาแตะถึง 12 บาทต้นๆนะเขามีแรงซื้อกลับรอบนี้ถ้าฮึดสู้ไปต่อ เราก็ยังให้ที่เดิม 18 บาททรงนี้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวอย่าให้หลุด ขอแค่อย่าให้หลุด 12 บาทลงมา ถ้าหลุดคือ 10 บาท แล้วก็ worst case 8 บาท ยังรออยู่สำหรับ OR ค่ะ ปิดท้ายหุ้นไทยหุ้นใหญ่ด้วย OSP ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนี่ ตัวที่เราจับตาดูอยู่ปตท.แล้วก็สผ.นะคะ จะกลับตัวเป็นขาลงต่ออีกหรือเปล่า อย่าง OSP ค่ะทุกคนก็เหมือนจะวิ่งแล้วตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยา เกือบจะมาแตะที่ 20 บาททรงนี้ได้แล้ว แต่เดือนตุลาโดนเทค่ะ 15 บาทนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือนี่ละค่ะ 12 บาท 80 ถึง 13 บาทต้นๆ worst case 8 บาทยังรออยู่ สังเกตดู โอ้ ถ้าเป็นทรงนี้ก็ไม่แน่นะทุกคน เนี่ย เหมือนเขาจะวิ่งแล้วแต่เขาไปไม่ได้อะเขาหลุดทำนิวโลแบบ ส่วนต่างเยอะมากเลยนะ จากเดิมเนี่ย 33 บาท ลงมาทำโลอยู่ที่ 18 บาทอะแล้วก็รอบนี้เหมือนกันจาก 25 บาท ลงมาทำโลที่ 13 บาทอะแล้วรอบนี้คิดดูสิ ถ้าจาก 19 บาท เขาจะลงมาทำโลที่ 8 บาท แนวรับ worst case ของเราหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไปต่อก็ต้องผ่านด่านนี้ขึ้นมาแตะแนวต้านตรงนี้ อดีตแนวต้านสำคัญนี่ 24-25 บาท ในช่วงที่เขาเข้ามาในตลาดแรก ๆ เหมือนกันค่ะสำหรับ OSP
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ